รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มีมาฝากกัน หก คู่ แต่ว่าคู่แรกก็เป็นบิ๊กแมตช์ซะแล้ว ไปลุยกันศึกยูฟ่าคัพแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเรอัลมาดริดเจอกับแอตแลนตาแชมป์ยูโรป้าเตะกันที่สนามกลาง ถ้าดูจากสภาพความพร้อมของทีมแน่นอนว่าทั้งคู่ต่างก็มีความพร้อม แต่ถ้าดูจากฟอร์มเกมอุ่นเครื่องแอตแลนตาไม่ชนะใครเลย แพ้สองเสมอหนึ่ง ส่วนเรอัลมาดริดอุ่นเครื่องสามเกม แพ้ไปสองชนะหนึ่ง แต่ที่แน่ๆวันนี้จะได้เห็นลวดลายของคิลิยันเอ็มบัปเป้ลงฟาดแข้งพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างจูดเบลลิงแฮมและโรดิกรวมถึงวินิซิอุสจูเนียร์เชื่อว่าณชั่วโมงนี้คงจะมีทีมที่หยุดเรอัลมาดริดได้ยากช็อตเด็ดทำนายว่ามาดริดจะชนะ สองศูนย์ คู่ต่อมาเป็นศึกคาราบาวคัพของอังกฤษฮาวซิตี้เปิดบ้านเจอเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ถ้าดูจากฟอร์มภาพรวมฮาวซิตี้ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แปด เกมที่ผ่านมาไม่ชนะใครเลยแม้กระทั่งแมตช์อุ่นเครื่องรวมไปถึงเกมแรกในลีกก็ทำได้แค่เสมอบริสตอลซิตี้ หนึ่งหนึ่ง ในบ้านตัวเอง วันนี้ต้องมาเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ที่เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มพลีมัธอากายไปถึง สี่ต่อศูนย์ วันนี้ฮาวซิตี้น่าจะไม่ไหวช็อตเด็ดทำนายว่าเชฟฟิลด์จะบุกชนะ สองหนึ่ง คู่ต่อมาพลีมัธเปิดบ้านเจอกับเชลแนมแน่นอนว่าพลีมัธที่เล่นอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพดูดีกว่าเชลแนมที่อยู่ยังลีกทูถึงแม้ว่าเกมที่แล้วพลีมัธจะโดนถล่มมาถึง สี่ศูนย์ แต่เกมในบ้านของพลีมัธสี่เกมหลังสุดก็ยังไว้ใจได้ช็อตเด็ดทำนายว่าพลีมัธจะชนะได้ไม่หนึ่งก็ สองศูนย์ คู่ต่อมาลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับมิดเดิลสโบรถ้าดูจากฟอร์มดูดีกันทั้งคู่แต่ถ้าดูจาก Head to Head มิดเดิลสโบรไม่ชนะลีดมาเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ รวมทั้งหมด หก เกม โดยที่แพ้ไป สี่ เสมอไป สอง สี่ เกมหลังสุดเป็นลีดที่เก็บชัยจากมิดเดิลสโบรได้ทั้งหมดวันนี้ฟอร์มของลีดก็ยังมีเกมรุกที่ดุดันเชื่อว่าวันนี้จะเฉือนมิดเดิลสโบรได้ สองต่อหนึ่ง คู่ต่อมาเป็นศึกยูโรป้าลิกาสเปิดบ้านเจอกับซานตาโคโลมาในเลกแรกลิกาสบุกไปชนะซานตาโคโลมาได้ก่อน สองต่อศูนย์ เพราะฉะนั้นได้เปรียบอยู่แล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านขอแค่ตั้งเกมรับดีๆยิงอีกสักลูกเพื่อกุมความได้เปรียบการันตีการเข้ารอบส่วนซานตาโคโลมาเดี๋ยวจะได้พักยาวๆสามสิบกว่าวันเพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องใส่ให้สุดแต่ก็ยังมองว่าลิกาสยังมีคุณภาพนักเตะที่เหนือกว่าเชื่อว่าน่าจะชนะได้แต่ยิงไม่ขาดช็อตเด็ดทำนายว่าคู่นี้จะเป็นลิกาสชนะ สองหนึ่ง คู่สุดท้ายไปกันที่ลีกนอร์เวย์เฟดริกสตัตเปิดบ้านเจอกับฮาวเกซุนถ้าดูจากฟอร์มทีมเยือนดูไม่ดีเลยอยู่อันดับ สิบหก ของตารางส่วนเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางถึงแม้ว่าเจ้าบ้านในช่วง สิบ เกมหลังสุดจะชนะได้แค่นัดเดียวแต่พวกเขาเก็บแต้มด้วยการที่ยันเสมอคู่ต่อสู้ได้ถึง หก เกมแล้วยิ่งดูผลงานในบ้านเป็นทีมที่แพ้ยากมาก แปด นัดที่ผ่านมาไม่แพ้ใครเลยชนะ สาม เสมอ ห้า ซึ่งต่างจากเฮลเกซุน สาม เกมหลังสุดแพ้รวดทุกเกมช็อตเด็ดทำนายว่าเฟดริกสตัตจะชนะได้ไม่หนึ่งก็ สองศูนย์ จัดไป